สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี นี่พี่เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ โอ้โหแต่ทำไมแถวบ้านพี่มันมีแต่เห็ดพิษวะ นี่ เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ ทำไมมีแต่เห็ดพิษอ่ะ แล้วทำไมบ้านบ้านคนอื่นเขา นี่ดูค่ะนี่ เต็มไปหมดเลยอ่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ เห็ดอะไรนี่ นี่ นี่ เฮ้ย เห็ด เห็ด เหมือนเห็ดกระด้างเลยนี่ นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้โห ทำไมบ้านพี่มีแต่เห็ดพิษวะ ทำไมไม่ ไม่มีเห็ด เห็ดที่เขาเก็บกันอะ ทำไมไม่เห็นมีเห็ดที่เขาเก็บกันเลยอะ นี่ โอ้โห นี่ เหมือนเห็ด เหมือนเห็ดไอ้นั่นเลยนี่ยายวินี่ นี่ นี่ค่ะนี่ นี่ เห็ดอะไรนะ เห็ดอะไรนะที่ที่ที่ยายวิเก็บน่ะ นี่ยายวินี่ นี่ที่ที่ในสวนเราน่ะ นี่ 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 เขาเรียกเห็ดอะไรวะ โอ้โหทำไมไม่รู้จักชื่อเลย มันเรียกเห็ดอะไรวะนี่ เห็ดอะไรวะ ฮะ เห็ดละโงกบ่ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เห็ดละโงกสิ เนี่ย เนี่ยที่มันขึ้นตุ่มปุ่มตุ่มป่ำแบบนี้นะยายวินี่ นี่นี่ นี่ เห็นไหมนี่ นี่ นี่ นี่อ่ะ เนี่ยที่อยู่ในสวนเราอ่ะ เนี่ยที่รากมันยาวๆอ่ะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่มันกำลังขึ้นมานี่ นี่ อันนี้มันเป็นเห็ดเผาะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยออกหัวแหลมๆเนี่ย อุ้ยเขา เขากินได้นะ คิดว่าเขากินได้ นี่ค่ะ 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 เห็ด เห็ด โอ้โห มันอยู่ตรงปลายจมูกนี่เอง แต่ว่าคิดไม่ออก <laughs> เห็ดอะไรวะ เห็ดอะไรวะ มันอยู่ตรงปลายจมูกนี่เองนี่ค่ะ นี่กำลังขึ้นมาจากดินค่ะที่หัวแหลมๆน่ะ นี่ยายวินี่ นี่ยายวินี่ เห็ดอะไรนะที่ในสวนเรามีนี่ เห็ดดินน่ะ เห็ดเห็ดดินน่ะ เนี่ย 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 โอ้โห เต็มไปหมดเลยอะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เอฟ ซี โอ้ย มันเป็นเห็ดอะไรวะ ไส้เดือนบ่ เห็ดไส้เดือนบ่ นี่ นี่เข้าไปในป่าด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่ ขึ้นเต็มเลยนี่ นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ในสวนบ้านพี่มีนะที่เมืองไทยนะคะ เอฟ ซี นี่ โอ้โห เห็ดเยอะแยะเลย นี่ มีแต่เห็ดเลยนี่ ตรงเนี้ย แต่ว่า <laughs> มันเป็นเห็ดอะไรเนาะอยู่ตรงปลายจมูกนี่เอง คิดไม่ออกเว้ย คิดไม่ออก นี่ค่ะ เอฟ ซี มีเห็ดเยอะแยะมากมายเนาะ แต่พี่ก็ไม่รู้จักเห็ดค่ะ เอฟ ซี นี่ แล้วก็ไม่กล้าที่จะเก็บเอาไปกินเนาะ เพราะว่า เอวิบอกว่ามันเป็นเห็ดที่มันต้นไม้อาจจะเป็นพิษนะ มันไม่เหมือนบ้านเรานะ เอฟ ซี โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มาดู โอ้โห อยากจะเชื่อเลย นี่ ว้าว ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ มันกินได้บ่นี่เหรอโอ้โห Kan man spise?
Åh, jeg ved det faktisk ikke. Jeg har selv undret mig, fordi der er så mange.
<laughs> Ja,
Der er også nogle flotte nogle derovre, men, øh,
er det rigtigt? Ah!
men jeg er ikke selv i tvivl om det. Fordi der, ellers så skal de bare plukkes jo, så man kan spise dem.
Ja,
Men jeg ved det ikke.
jeg, det ved jeg heller ikke. Jeg tror, vi kan ikke spise den. Nej, vel. <laughs> Ej, også her. Ej, นี่ค่ะ เอฟ ซี มันเป็นเห็ดอะไรกันแน่นี่ นี่เพื่อนบ้านเขาบอกว่า <laughs> ถ้ามันกินได้ มันคงไม่เหลือถึงเราหรอกค่ะ เอฟ ซี นี่ดูค่ะ นี่ดูค่ะ มันเป็นเห็ดอะไรวะเนี่ย อุ้ยเขาบอกว่ามันสวยงามมาก นี่ นี่ เอฟ ซี ดู มันเป็นเหมือนเห็ดไออะไรนะ นี่ นี่ขึ้นเต็มเลยค่ะ เอฟ ซี โอ้โห มันขึ้นเต็มเลยอะนี่ มันเป็นเหมือนเห็ดอะไรนะ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ค่ะ ใช่ไหม มันเห็ดตะไคร้ค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ไอเห็ดตะไคร้ มันเป็นเห็ดตะไคร้แน่ๆเลย นี่ ว้าว เฮ้ย เอฟ ซี ดู นี่ นี่ อันนี้มันจะเหมือนเห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดขอนขาวบ่หรือเห็ดอะไรนะนี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี เอามือจับอีกแล้ว Wanapa นี่ เดี๋ยวพี่จะให้ดูรากมันนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่มันกินได้ไหมนี่ฮะไหนดูซิมัน มันไม่มียางนะมันไม่มียางนะโอ้โห มันกินได้นะนี่โหเยอะแยะมากมายเลยนี่ เห็นไหม เห็ดตะไคร้ค่ะ ทุกคน พี่คิดว่ามันเป็นเห็ดตะไคร้เนาะนี่ นี่เห็นไหมนี่นี่มันกำลังขึ้นมาแบบเนี้ย จะเป็นเห็ดตะไคร้ไหมทุกคนนี่ นี่ โอ้โห สวยงามมาก นี่ เขาบอกว่ามันสวยงามมาก ถ้ามันกินได้มันคงไม่ถึงมือเราหรอก นี่มีคนมาเตะทิ้งแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่มันกำลังขึ้นมานี่ค่ะนี่ นี่ นี่ เป็นอย่างนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่ โอ้ยมันน่าจะกินได้นะ นะ หูยเยอะแยะมากมายเลย เอฟ ซี เอ้ยทำไมบ้านพี่มีแต่เห็ดแบบนี้วะทำไมไม่มีเห็ดที่เขากินได้บ้างเลย โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคน มีเห็ดขึ้นเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าทั้งเราและก็เขาฝรั่งเนาะ ก็ไม่กล้าที่จะเก็บกินค่ะทุกคนเพราะเรากลัวค่ะเพราะเราไม่รู้จักเห็ดค่ะทุกคนเขาบอกว่าถ้าอยากจะกินก็นู่นเลย ไปตามร้านเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่ โอ้โหเห็ดอะไรวะเนี่ย นี่ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย